ที่เมืองแห่งหนึ่งมีโดนัทที่แปลกประหลาดมาก มันขยับได้ ซึ่งขนมปังตัวนี้มันช่างแปลกประหลาดเหลือเกินเอาละเดี๋ยวฉันจะลองกินดูบ้างนะ เอาละนะครับตอนนี้กลับบ้านมาได้แล้ว
I have a treat for you all.
นี่ฉันมีขนมปังสดมาให้นายกินเฮ้ย
Enjoy.
ซึ่งมันทำให้ไอ้ปลาข่อยนั้นเกิดการบ้าคลั่งเพราะว่าขนมปังนี่มันใส่ยาบ้าเฮ้ยไม่ใช่เอายังไงหมดแล้วนะครับนะเอายังไงนะครับขนมปังสดใหม่ทำให้พวกปลาข่อยบ้าคลั่งโอ้มีปลาปิรันย่าอยู่ร่วมกับปลาบินได้ด้วยทำไมไม่กินกันวะนะครับกูจะไม่แปลนะครับนะ
This is the last of it, so you all better enjoy it.
อ่ะกินปลา เข้าไปอีก กินเข้าไปอีกอ่ะแดกเข้าไปเฮ้ยหวัดดีฉันปลาข่อย ขนมปังนี้โอ้โหกินแล้วยิ่งแซ่บว่ะฉันต้องกินขนมปังตัวนี้ให้ได้โอเคเอาละงับงับโอ้โหฉันมีเพื่อนเป็นปลาปักเป้าด้วยเว้ยเฮ้ยหวัดดีปลาปักเป้า กินเข้าไป งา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 กินปลาปักเป้าเว้ยไม่ใช่ไม่ใช่นะครับกินขนมปังพูดผิดนะครับนะ
โอ้แกจะกินฉันเหรอ
เปล่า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 พูดผิดพูดผิดเช้าวันต่อมาโอเคตอนนี้รู้สึกว่ากำลังจะเย็นแล้วนะครับนะซึ่งมีปลาพวกนี้รวมตัวกันเหลือชิ้นสุดท้ายนะครับรู้สึกจะแย่งกันกินอ้าว ยังไงอ้าวปลาปักเป้ากูเป็นอะไรวะน่ะเอ้า
โอ้ฉันไม่รู้ฉันเป็นอะไร
เอาละตอนนี้ครับเฮ้ยปลาบินได้เอาละเว้ยเฮ้ยไอ้หนุ่มนี่ เป็นตัวเดียวที่มีปีกนะครับอ่ะอันนี้คืออะไรวะครับ มันได้รับพลังจากเทพเจ้าข่อยหรือเปล่านะครับไอ้ปลาพวกนี้เฮ้ยเฮ้ยเอายังไง เฮ้ย
เจ้า เห็นข้าไหมเจ้าปลาทั้งหลายเจ้าได้รับสิทธิพิเศษเพื่อได้พลัง ปลาแห่งทศวรรษใหม่
อันนี้กูพาโคตรมั่วเลยนะครับเอาหลบอะไรทำอะไรกันวะเนี่ย เอาเล่นซ่อนหากันนะครับอะไรวะเนี่ย กูเล่นเกมอะไรอยู่วะเนี่ย
มีความสุขจริงๆเลยเอ้า
เอา อะไรวะ มีคนโดนจับตัวไปเอ้ยโอ้โหไม่นะชิบหายแล้ว
ไม่นะ ปลาโดนโจมตีแล้วพวกเราหนีแล้วโอ้โห
โดนจับทีละตัวแล้วหนีเร็วปาบินไม่เดี๋ยวกูแล้วสินะ ทุกคนยังอยู่ไหมทุกคนอยู่ไหนกันหมด ทุกคน ไม่นะเหลือฉันคนเดียวเพื่อนฉันไม่ทั้งสามคนทิ้งปลาข่อยให้อยู่คนเดียว ไม่ มาเอาละเริ่มจากเลเวลแรกนะครับที่เราจะต้อง ทำอะไรนะครับไปตามหาเพื่อนหรือเปล่านะครับนะ โอ้โหโอ้ยโอ้ย โอ้ นี่ฉันอยู่ไหนวะเนี่ย แล้ว อะ ที่นี่มันที่ไหนวะ ฉันโอ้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 อันนี้คืออะไร โอ้ว้าววิวสวยจังเลยขอบคุณนะมนุษย์โอ้โยนอะไรให้กูวะเนี่ยอ๋อหนมปลาซากุระนั่นเองโอ้ เห็นแล้วก็คิดถึงเพื่อนเราทั้งสามตัว แต่ตอนนี้ไม่มีพวกมันแล้ว หรือว่า มันอาจจะต้องอยู่ข้างนอกนั่นแน่ๆเลยฉันจะต้องออกไปตามหาเพื่อน อะไรวะเฮ้ย เราเข็นได้นี่หว่า เฮ้ยนี่เนี่ยอีกทีนึงเอ้ยเฮ้ย อ๋อคิดอะไรออกนะ โอเค มันจะทำอะไรของมันวะโอเคนะครับตอนนี้เรารู้สึกว่าเราจะต้อง ทำการ ทำอะไรสักอย่างนะครับโอเคไหลไปตามอ๋อโอเคนะครับนะถ้าแตกไปเป็นไรไปเนี่ยนะครับนะโอเคหยุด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  โอ้ยแตกมาทำไงวะเนี่ยจุดประสงค์ก็คือเราต้องออกไปนอกประตูนะครับนะภารกิจของเราจะต้องไปตามหาเพื่อนทั้ง3คน น้องปลาปากเก้าแล้วก็เฮ้ยกูเจอพวกตัวเอง เดี๋ยวก่อนไม่ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ฮ่าฮ่าฉันคือปลาผู้อยู่รอดปลาผู้อยู่รอดฮ่าฮ่าฉันไม่ตายหรอกอ้าวกูตาย เรียบร้อยตายนะครับ อ่ะเอาใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับตะกี้ผมตกใจนะครับนะมันรู้สึกว่าจะเจอเพื่อนเก่าบักจิมมี่หรือเปล่าเฮ้ยหวัดดี หวัดดีหวัดดีพ่อหวัดดีไอ้ข่อยหรือเปล่านะ แกมาอยู่บนโลกนี้ตั้งแต่ตอนไหนโอ้ยฉันก็เพิ่งมาอยู่ตะกี้แหละนะฉันตามหาเพื่อนทั้ง3คนพอจะเห็นป่ะ พอจะเห็นงั้นเหรอไม่เห็นหรอกเว้ยกูอยู่ที่นี่มานานแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวกูไปแล้วนะไอ้จิมมี่ โชคดีแล้วกันโอเคเอาละนะครับนะฮึบฮึบยังไงวะฮึบไปไปแล้วฮึบไปจะเฮ้ย โอ้ยโอเคนะครับเราที่จะรอจะ โอ้ยคืออะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวจะโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยแกพอจะเห็น3คนนั้นไหม
เราไม่รู้อ่ะเราอยู่ที่นี่มา ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเราไม่รู้อ่ะเราไม่รู้จริง
ๆมึงพูดแต่ไม่รู้อ่ะมึงลงไปเลยมึงลงไปนี่กูเกลียดมึงลงไปโอ้ โห อ้าว อะไรวะน่ะเฮ้ย ตกไปไม่เป็นไรหรอ ตกไปไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมได้เรื่องนะครับโอเคผมจะลองกิ้งไปดูนะครับนะตามไอ้หมอนั่นไปฮึบนี่โอเค
โอ้ตื้อตื้อตื้อ
โอเคนั่นแหละประตูโอเคฉันจะไปเอาประตูฉันจะออกไปตามล่าหาเพื่อนฉันทั้ง3คน ฮ่าปลาข่อยจงเจริญโชคดีนะจิมมี่ค่อยเจอกันใหม่ ตึ๊ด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 ทำไมมันขับยากจังเลยวะไม่ใช่ขับดิกลิ้งไปยากมากเลยครับ โอ้ยเอาละนะครับเริ่มเปิดเกมนะครับ I am fish นะครับนะฉันคือปลา มาเปิดสักดานะครับโอเคเอาละเราจะต้องไปตามล่าหาเพื่อนเราซึ่งตรงนี้มีคนเยอะมากเลยนะครับนะแต่ตอนนี้ผมจะมาจับ นะครับเราต้องค่อยๆเข็นไปว่ะไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ยมันต้องใช้หลักฟิสิกส์นะครับนะ เอาละฉันจะค่อยๆไป นี่ฉันไม่ต้องพึ่งใครทั้งสิ้นนี่ไหลไปไหลไปโอ้ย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  โอเคโอเค นี่ฉันตามตรงนี้แหละเทพเจ้าคอยนำทางฉันอยู่ฉันรู้ เอาล่ะแล้วต่อมาฉันจะต้องกูจะรอดไหมแล้ววันเนี้ยนะครับโอเคกูจะค่อยๆลงไป โอ้ยไม่เป็นไรเว้ยเฮ้ยโอ้ หัวใจแทบวายก็นึกว่าปลาข่อยจะตายแล้วถ้าปลามันทำอย่างนี้ได้แบบในชีวิตจริงอะตามหาล่าหาเพื่อนอย่างนี้โอ้โหคือแบบผมโคตรตกใจเลยนะเนี่ยเออจะ ปลาข่อยผจญภัยตามล่าหาเพื่อนไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยจะอ้วกแล้วอ๋อไม่ทำอะไรวะเนี่ย โอ้ยขนมปัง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 อู้ได้กินขนมปังไม่รู้ว่ากินยังไงด้วยซ้ำกูอยู่ในโถนะครับเอาละเอาละเฮ้ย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 โอ้ยอุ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 ้ยกระจกร้าวชิบหายกระจกร้าวเฮ้ยชิบหายเดี๋ยวกูต้องตายแน่ๆเลยโหลร้าวแล้วโอเคเอาละแต่ฉันก็จะสู้ต่อไปไหลไปไหลไปคอยไหลไปโอ้ยไม่โอ้โหไหลแรงไหลแรงไหลแรงแซงทางโค้งไหลแรงแซงทางโค้งโอ้โหโอ้โหลงแบบนิ่มๆลงแบบนิ่มๆกูรอดมาได้ไงก็ไม่รู้โอ้โหโอ้โหตะกี้ลงท่าหวาดเสียวมากเลยนะครับนะโอ้เอาละอันนี้คืออะไรต่อลงไปได้ไหมโอ้เอาละต่อมาฉันเข้าใกล้สู่ความจริงแล้วนี่เพื่อนฉันน่าจะโดนมาปล่อยมาทั้ง3ตัวแล้วแหละแล้วก็เห็นว่ามนุษย์ มีเยอะมากเลยถ้าเราลงไปตรงนี้คงโดนรถเหยียบด้วยซ้ำเอาไงดีว่าถ้าเราลงไปตรงนี้จะเป็นไรไหมนะ น่าจะไม่เป็นไรนะมาจักโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยรถใจเย็นรถ ไปแล้ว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 โอ้โหเฉียวหน้าเฉียวตามนุษย์ไม่มีใครเห็นใช่ไหมไม่มีใครเห็นใช่ไหมโอเคคนนั้นคุยกับแฟนอยู่คงไม่สนใจเราแล้วเราจะไปทางไหนต่อว่าไม่มีอะไรบอกเลยว่าให้กูไปไหนเฮ้ยให้กูไปไหนเนี่ยฉันหลงทางแล้วช่วยด้วยเทพเจ้าคอยช่วยชี้ทางฉันที
โอ้นายก็แค่ลงจากน้ำลงไปเลยลงไปสู่ธรรมชาติ
จริงเหรองั้นฉันลงเลยนะโอเคเอาละฉันจะลงแล้วยูฮูเนี่ย เย่ฉันรอด เย่ กูนึกว่ากูจะมั่วแต่ที่ไหนได้ถูกซะกัน ขอบคุณเทพเจ้าคอยที่ชี้ทางผม โอเคฉันจะออกจากตรงนี้แล้วฉันอยู่ในท้องทะเลแล้วนี่ เอายังไงเอาละ ดิ่งมาอุ้ยนี่มันปลานี่หว่าโอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วปลาข่อยมึงไหลมาแล้วเฮ้ยที่จริงกระจกมันร้าวไม่ใช่เหรอนะครับ ผมบอกได้ว่าเกมนี้ผมจะไม่แปลให้นะครับเพราะว่าผมแปลไม่เก่งนะครับนะผมแปลแบบด้นสดไม่เก่งเลยจริงๆ เอาละครับต่อมามาที่เลเวล2นะครับรู้สึกว่าจะมีคนเก็บเรามานะครับนะ กูจะไปได้อยู่แล้วเทพเจ้าข่อยแกไม่น่าบอกให้ฉันลงไปเลยเพราะฉันไหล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 เก่ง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 ไปจนติดชายฝั่งแล้วก็มีคนเก็บฉันมาได้แม่งเอ้ย เสียจริงๆไม่รู้ว่าเด็กคนไหนนะอาจจะเป็นจิมมี่ร่างเด็กก็ได้ก็เป็นไปได้ แต่ก็ช่างเถอะ มันเก็บฉันมาแล้วฉันก็ต้องหาทางหนีออกไปอยู่ดีโอ้โหห้องนี้มันรกจริงๆเลยเฮ้ยโอ้โหนี่มันคือแสงของเทพเจ้าข่อยนี่นาเทพเจ้าข่อยครับคุยกับผมหน่อย
โอ้ว่าไงไอ้ปลาข่อยแกต้องการอะไร
ผมต้องการที่จะตามล่าหาเพื่อนทั้ง3คนให้เจอว่าผมคิดถึงเขาแล้วเขาเหมือนครอบครัวผมครับ
โอ้อย่างนั้นเหรองั้นแกก็ตรงไปทางนี่เลยนี่ใบพัดหรือว่าเส้นทางของกาบหอยสีทองถ้าแกตามไปฉันจะพาแกไปเจอเพื่อนอย่างแน่นอน
จริงเหรอนี่มาแล้วโอเคตามไปอย่างที่เทพเจ้าข่อยบอก ฉันรู้สึกแปลกๆแฮะ น่าจะ อ่ะเขียนไปหรือเปล่าใช่ไหม ปัจจับปัจจับเกิดอะไรขึ้นปัจจับอุ้ย อ๋อบันไดลงชั้นใต้ดินเอาล่ะโอ้โหตอนนี้ฉันเห็นถนนแล้วฉันเห็นรถด้วยฉันจะเป็นอิสระแล้วนี่ไหลไปไหลไปเลยลูกพ่อไหลไปอ๋อจับมาจับมาเฮ้ยหยุดก่อนชะลอชะลอโอ้โหเกือบตายแล้วกู เอาละโอ้โหท้องฟ้าแจ่มใสกูรู้สึกว่ากูกลับมาที่เดิมเลยไม่น่าลงจากทะเลเลยโดนไอ้จิบบี้ร่างเด็กเก็บไป เอาละแล้วฉันต้องทำยังไงต่อเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยไอ้ใจเย็นโอ้ยกูไม่ได้เริ่มจะทำอะไรอย่างนี้เลย กูอยากรอดกูอยากรอดนี่กูอยากรอดนี่เด้งดึง นั่นไงนั่นไงน้ำน้ำน้ำนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว กูตาย ฉันรู้แล้วนี่ลงทางนี้เลยใช่ไหมโอเคตะกี้ยังไม่รู้ว่าลงตรงไหนนะครับโอเคเอาละเทพเจ้าข่อยคุ้มครองฉันด้วย โป้งมาแล้วโอ้โห ไม่นะชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้โหกูไม่มีเอาแล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ยกูไม่มีโหลแล้ว ว่าแต่มีขนมปังลอยตรงนี้ขอกินเพื่อพลังหน่อยโอเคเอาละฉันจะต้องไปยังไงต่อมีอะไรเฮ้ยนั่นไงท่อระบายน้ำออกสู่ทะเลเราจะเป็นอิสระแล้วใช่ไหมเราจะเป็นอิสระแล้ว เอาละเทพเจ้าข่อยนำทางผมด้วยไปแล้วยูฮูหวานหวานโอ้ยโอ้โหกูเหมือนสเปิร์มยังไงไม่รู้ว่ะว้าจ้ะว้าจ้ะว้า โอ้ยโอ้โหว้าจ้ะโอ้วันสุดยอดจริงๆเลยมันมากไม่รู้ว่าจะพากูไปไหนเหมือนกันอาจจะพาไปชักโครกก็ได้ใครจะรู้โอ้โหโอ้แต่คงไม่พาไปชักโครกหรอกเพราะตอนนี้มันต่อไปสระโอ้ย ไม่นะฉันอยู่ไหนวะเนี่ยบ่อขี้หรือเปล่าโอ้ น่ากลัวจังเลยปลาข่อยไม่อยากทำอะไรอย่างนี้แต่ก็โอ้ อะไรวะเนี่ยลงไปได้ไหมเนี่ย โอเคฉันจะลงไปแล้วกันฮึบ ยึบโอ้โหนี่มันท่อระบายน้ำเสียหรือเปล่าวะเนี่ยนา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 อุ้ยมีเข็มฉีดยาด้วยโอ้โหมันจิ้มหน้ากูแล้วอ๋อ อ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเข็มฉีดยาจิ้มหน้ากูโอ้ยปล่อย ไม่ไม่ไม่ กู ว่ายังไงให้มันโดนเข็มฉีดยาวะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอากูเริ่มแล้วเอากูเริ่มแล้วเอ้ยเอ้ยออกออกไม่ ไม่กูติดกับดักมหาปลัยกูไม่คิดว่า ไม่เอาออกไปกูตายอีกแล้ว โอเคเราต้องไปตรงนี้หรือเปล่าใช่ไหมมุดไปปะใช่ปะ ฮึบโอ้โหไปแล้วนะครับโดนดูดไปแล้วนะครับไอ้ปลาข่อย โดนดูดกูโดนดูด นี่เป็นแผนการของเทพเจ้าข่อยหรือเปล่าช่วยดูด้วยปลาข่อยกำลังจะตายแล้วว้าวว้าเจ้า ว้าวโอ้โอ้โอ้ โอเคตอนนี้กูหลุดมาอุโมงค์อะไรไม่รู้แล้วนะครับเป็นอุโมงค์ใหญ่ๆแต่ก็น่าจะเป็นอุโมงค์ที่สะอาดพอสมควรเลยนะฮะโอเคซึ่งตอนนี้ไอ้ปลาข่อยมันมุดไปมั่วแล้วเอ้ยจะปะจ้าโอ้ยติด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 อ้าวชิบหายโอ้โห อ้าว ชิบหายแล้วเอา กูลงมาไม่ตรงที่ไม่โอ้โห ตายเลย อ่ะโอเคตอนนี้ผมลงมาตรงที่แล้วนะครับนะโอเคผมจะค่อยๆเขียนไปนะครับนะรู้สึกว่าจะมี ลุงคนนึงครับกำลังล้างรถอยู่
โอ้ฉันชอบล้างรถสีแดงของฉันโหเสียงอะไรวะ ก็ไม่มีนี่เนอะ
โอเคเอาละผมจะไปแบบเนียนๆนะครับนะผมจะไปแบบเนียนๆเนียนๆที่สุดโอเค อย่าทำให้เขารู้สึกว่าการที่เห็นเรา เป็นเรื่องผิดปกติเพราะว่ามันก็คือรถเข็นน้ำเฉยๆ เขาคงไม่เห็นว่ามีปลาเข็นอยู่นะครับนะผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะคุณลุงอย่าว่าผมนะผมไปแล้วนะ โอเครอดแล้วเว้ย
Bucket.
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่นะโอ้โหลุงเขาบอกว่ารถเข็นฉันไม่นะ เก็บน้ำฉันไม่นะมาแล้วมาแล้วไปผิดทางกูไปผิดทางไม่ วอดอะไรงงอะดิมันไหลไปเอง เจ๋งมากกูต้องไหลไปทางไหนวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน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 ไม่กูไหลไปทางนี้ก็ได้
Is that a fish?
เอากูเข้าก่อนเอากูเข้าก่อนกูรู้มึงงงตอนนี้เอากูเข้าก่อนไม่ เอากูเข้าเอากูเข้า ตาย
ไม่เนาะโอ้ยรถนี้มันเข็นอีกได้ไงวะเนี่ยโอ้โหมันมีตัวอะไรอยู่ในนั้นวะน่ะเฮ้ยมันมีปลาเหรอเฮ้ยมีปลาจริงๆด้วย
เฮ้ยเอาละ กูจะเข็นไปแล้วกูจะเข็นไปแล้วกูไม่รู้แหละกูจะเข็นไปแล้วเอ้ยแต่ทางนี้มันเข็นไม่ได้ว่ะท่าน
What's in there?
ผู้ชมเฮ้ยจะโอ้โหมึงจะเตะทำไมกูงงเลยสองรอบแล้วนะอย่าให้กูถือปืนได้นะกูยิงมึงแน่เลยไอ้มนุษย์เฮ้ยกูตายอีกแล้ว
I'm so confused right now.
เอาละคราวนี้รอบที่3นะครับอันนี้เป็นทางเดียวนะผมว่าน่าจะเป็นทางเดียวนะต้องไต่ขึ้นไปนะผมว่าโอเคผมต้องไหลขึ้นไปแต่มันไหลไม่ได้นะครับเอาละมันเตะอีกแล้วมันเตะกูอีกแล้วกูจะเข้าไปกูจะเข้าไปเอากูเข้าไปไม่ช่วยกูด้วยมนุษย์เอากูเข้าไปอ่ะหายใจไม่ออกไม่มีน้ำ เอาละตอนนี้ผมไม่มีทางแล้วไอ้หมอนั่นมันก็ต้องการสงสัยอยู่ได้ว่าตู้น้ำตรงนี้มันเคลื่อนที่ได้ไงมันเคลื่อนที่ได้เพราะปลายังไงไรเบื้องนี่
What are you?
งงอันนี้ว่าอายุว่าอายุอะไรเราไม่รู้เว้ยนี่กูไหลไปอ้าวเดินช้าๆอย่างนี้เสร็จกูเฮ้ยก้อนหินก้อนหินอ่ะอาจจะมาเกิด โอ้ติดแล้วติดแล้วเฮ้ยไปไปลูกไปลูกไปลูกมันมาแล้วมันมาแล้ววิ่งไป ช่วยด้วยมนุษย์จะไล่ฆ่าฉัน
ไอ้บอลนั้นก็บอกกลับมาเดี๋ยวนี้โอ้ยบ้าโอ้ยกูวิ่งช้าอย่างกระเต่าทำไมกูวิ่งช้าจังเลยวะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
นะครับมาไอ้มนุษย์บอกเดี๋ยวก่อน
ตามกูไม่ทันหรอกกูมันสายซิกแซกโฟไฟเว้ย เอาละอาจจะปัจจะปัจจะปัจจะ ติดหินนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้าวชิบหาย
Slow down a little.
ชิบหายชิบหายชิบหายเฮ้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 ยจะพึ่ง ไปแล้วลูกไปแล้ว
ไปเร็ว
ไปเร็วมันมาแล้วมันมาแล้ว
What are you?
โอ้อะไรวะน่ะโอ้แกเป็นใคร เฮ้ยมันคืออะไรกัน
มันคือปลาข่อยยังไงล่ะถูกสรรสร้างโดยเทพเจ้าข่อยเฮ้ยนั่นไม่แม่น้ำเสร็จผมเสร็จผมได้เป็นอิสระแล้ว
เฮ้ยอะไรนะอะไรแกจะไปไหนของแก เฮ้ยช่วยด้วยครับมีกระติกน้ำมีกระติกน้ำผีสิงช่วยด้วย
เอาแหละกูไปแล้วกูจะเป็นอิสระแล้วกูจะเป็นอิสระ เรียบร้อยนะครับ ปลาข่อยเป็นอิสระนะเว้ยเฮ้ยโอ้โหจับปะจูว้าว
โอเคนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ก็จบกันไปที่ เลเวล2แล้วกันนะฮะหน้าด่านที่2นะครับโอเคถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกม I am fish หรือว่าเกม
บักปลาข่อยประจนภัยตามหาเพื่อนทั้ง3นะครับ
ก็โอเคจบไปเท่านี้นะครับนะรอดูนะครับใน EP หน้านะครับถ้าคนดูเยอะเดี๋ยวผมจะรีบกลับมา cast โดยเร็วเลยนะฮะโอเคแต่สำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละบาย